สวัสดีครับ ผมพวกเรานะครับ สองสหายฟรีสไตล์นะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอย่างยิ่งนะครับที่ผมนะครับ คือผมจบป .6 นะครับเพชรน้อยจบป .2 นะครับ เนื่องจากเวลาที่ไปโรงเรียนที่จบป .2 นี่ไปโรงเรียนก็มีแต่เพื่อนล้อนะครับเขาก็เลยเรียนจบแค่ป .2 วันนี้ถือโอกาสมา สอนภาษาไทยเขานิดๆหน่อยๆนะครับ เพชรน้อย มือ มออือ
มือ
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 มือมือ
มือ
ทออือ
อาอือ
ทออือถือ
ถือ
ซื้อ
ถือ
ดื้อ
คือ
กิ้งก่า
ที่แกง ถือ
หรือของ
คือของ
หูอื้อ
ถือ
มื้อเช้า
มือเช้า
อ่านดังๆนะครับ พายุ
พายุ
พออุ
เอา
สอุพอกันพออุพออุ ผุ
เอา
พายุ
พายุ
น้ำพุ
น้ำพุ
ทะลุ
ทารุ
หมาดุ
หมาดูด
เดี๋ยวอ่านดังๆหมาดุ
หมาดูด
ไม่ใช่ไม่ใช่หมาดุ
หมาดูด
ฟันผุ
ฟันผุ
บุรี
ผุดี
ทุเรียน
ทุเรียน
กุหลาบ
กราบ
โอเคตกมากนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ